วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 3,000 ผืน พร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด กับมอบแก่นายอำเภอที่ประสบภัยหนาว เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอสตึก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับฤดูหนาวปีนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับจัดสรรผ้าห่มกันหนาวจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 3,000 ผืน พร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ 6 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอสตึกอำเภอลำปลายมาศอำเภอชำนิอำเภอประโคนชัย และอำเภอบ้านกรวด จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 3,500 ผืน พร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และมอบแก่นายอำเภอที่ประสบภัยหนาว เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่อไป รวมถึงมอบแก่ราษฎรอำเภอปากช่อง ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา สำหรับฤดูหนาวปีนี้ จังหวัดนครราชสีมาได้รับจัดสรรผ้าห่มกันหนาวจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 3,000 ผืน พร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทาน เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ 4 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอปากช่องอำเภอเทพารักษ์อำเภอพระทองคำและอำเภอห้วยแถลง ในตอนบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,500 ผืนพร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดกับมอบแก่นายอำเภอที่ประสบภัยหนาวเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่อไปและมอบแก่ราษฎรอำเภอนาดูนณหอประชุมที่ว่าการอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม สำหรับฤดูหนาวปีนี้จังหวัดมหาสารคามได้รับจัดสรรผ้าห่มกันหนาวจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 2,500 ผืนพร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ 5 อำเภอประกอบด้วยอำเภอแกดำอำเภอวาปีปทุมอำเภอนาดูนอำเภอบรบือและอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ เจ้าหน้าที่และราษฎรได้รับทราบ ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจ และขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอและเจ้าหน้าที่ รวมทั้งจิตอาสาพระราชทาน ในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรในเบื้องต้น